ครับผมทศกัณฐ์ ลั้ลลาครับอีกหนึ่งรอบครับ นอกจากเครื่องซักผ้าแล้ว วันนี้ก็ยังมี หม้อหุงข้าวนะครับ อาการคือเบื้องต้น ลูกค้าแจ้งว่าเสียบปลั๊กอยู่ดีๆแล้วก็ ไฟไม่ติดนะครับ วิธีการตรวจสอบเบื้องต้นเนาะ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ สำหรับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับที่ เสียบไฟแล้ว หลอด หลอดไฟไม่โชว์นะครับ เช็คเบื้องต้นครับ ด้วยการเริ่มต้น ง่ายๆนะครับ อาจจะปลั๊กเสียก็ได้ วิธีการเช็คปลั๊กเสียก็ ตั้งค่า continue นะครับ ให้จี้กันแล้วมีเสียง นี่คือการต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ จับที่ขาใดขาหนึ่งนะครับ ก่อน แล้วก็เช็คที่ปลายทางครับ อย่างนี้ถ้ามีเสียงแบบนี้นะครับ ก็สาย ไม่ได้ขาดฟากหนึ่งเช็คอีกฟากครับกับปลั๊กนะครับ เอามิเตอร์จิ้มไปที่ขานี้ นะครับ แล้วก็เช็คอีกขาหนึ่งครับ มีเสียงเหมือนกันครับ ซึ่งบ่งบอกว่า เมื่อเสียบปลั๊กไฟไปแล้วกระแสไฟสองร้อยยี่สิบวิ่งเข้าสู่ ตัวหม้อแน่นอน แต่ทีนี้แหละ เราจะมาดูกันว่าตัวหม้อเนี่ยเมื่อกระแสไฟวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เข้าไปที่จุดนี้แล้วเนี่ย มันมันวิ่งผ่านวงจรระบบต่างๆหรือเปล่า อ่าที่เห็นตัวขาวๆนี่ก็จะเป็น เทอร์โมฟิวส์นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ตัด ตัดวงจรกรณีที่หม้อ หม้อนะครับ มีความร้อนสูงเกินไป หรือมีปัญหาในวงจรนะครับ ส่วนมากก็ตัวนี้แหละครับที่เสีย นะครับ ซึ่งปกติแล้วค่าความต่อเนื่อง จริงๆแล้วมันควรจะต่อครับ ต้องต่อเนี่ยครับ ไม่มีความต่อเนื่องที่เกิดขึ้นจากเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ ซึ่งระบุได้เลยว่าตอนนี้เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ เสียแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะเปลี่ยน อ่าทีนี้เรามาดูตัวอื่นกันด้วย ด้วยการวัดโอห์ม ของตัวฮีเตอร์ โอห์มขึ้นครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบ กว่าๆนะครับ มิเตอร์ขึ้นอยู่ที่เก้าสิบกว่าๆแล้วก็วัดโอห์มของตัว ฮีทอุ่น ตัวนี้คือฮีทอุ่นนะครับ อันนี้คือฮีทฮีทที่ใช้ในการปรุง ตัวนี้คือคืออุ่น อันนี้ใช้ในการปรุงและต้มนะครับ ฮีทเล็กกับฮีทใหญ่ อันนี้ฮีทเล็กก็ ฮีทเล็กขึ้นอยู่ปกติครับ อุ่นได้ปกติ ติดตุบตับ ขอเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันโอห์มสักนิดนึง ขึ้นอยู่กับประมาณสัก หนึ่ง เค หนึ่ง เค ได้นะครับ ก็ทางว่าญี่ปุ่นก็ใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็ ตัวนี้ลองแล้วจะได้ปกติแล้วครับ limit switch limit switch เป็นลักษณะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะ กดติดนะครับ ปล่อยจาก กด กดจากปล่อยติดก็ กรณีที่เราปล่อย micro switch ออก ปล่อย micro switch ออกนะครับ วัดที่ขาบน ขา เอ็น โอ กับ เอ็น ซี ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติ สรุปหม้อตัวนี้ก็คือมีการ มีข้อเสียตัวจุดเสียของมันก็คือตัวนี้ครับ thermofuse โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยน thermofuse ไปแล้ว จะเป็นยังไงต่อไป แล้วเจอกัน session ต่อไปครับ session ต่อมาครับ เรา หลังจากที่เราได้ไปซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว thermofuse ที่เป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งปกติของ thermofuse เนี่ย มันจะ วัดได้ค่า continue นะครับ จะต้องขึ้น ต้องมีเสียงร้อง ตัวใหม่ครับ มีเสียงร้องปกติแล้ว ก็นำมา กลับเข้าระบบนะครับ ในการเชื่อมต่อระหว่าง สายที่มาจาก เอ ซี นะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ด้านของตัว ฮีเตอร์ของตัว ปรุงนะครับ เริ่มใส่ ฝั่งที่เป็นตัวขาสั้นนะครับ เข้าไปก่อนนะครับ ก็ขันน็อตนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นจะเกิดการอาร์คได้นะครับ ต้องคอนเซ็ปต์ของเรานะครับก็คือ เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครๆก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าไม่มีความรู้ความชำนาญด้านระบบไฟฟ้าเลย ไม่แนะนำให้ทำเองนะครับ ให้รู้แนวทางไว้เฉยๆก็พอ เพราะมันค่อนข้างอันตรายนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นำต่อเข้ากับตัวฮีเตอร์นะครับ แน่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่แน่นมันจะเกิดการอาร์ค เป็นการทำให้ความร้อน สูงขึ้นเหมือนกันครับ เก็บรายละเอียดน็อต ที่เป็นตัวหม้อนะครับ เป็นตัวฮีเตอร์นะครับ ให้แน่นนิดนึง ครับหลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยเรามาลอง ทดสอบกัน โดยการ เสียบไฟนะครับเข้ากับเข้าระบบ ลองดูครับ ไฟอุ่น warm ก็จะติดกลับมาติดอีกครั้งนะครับ ไฟปรุงก็กลับมาติดอีกครั้งนะครับ ก็เป็นการจบ การ ซ่อมหม้อหุงข้าวย่อชาร์ปนะครับรุ่นนี้เรียบร้อยด้วยการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ โอเคครับเรา เจอกันใหม่กับ section ต่อไปและคลิปต่อๆไปหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับกับ หลายๆคนที่มีหม้อหุงข้าวแบบนี้และ สงสัยว่าอาการเสียมันคืออะไรนะครับ ถ้าซ่อมเองได้เราก็ซ่อมเองนะครับ เช็ครายละเอียดรอบๆครับ ไม่มีอะไรแล้วเราก็ ดับไฟครับปิดฝาขันน็อตกลับเข้าที่ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับคลิปนี้แชร์ได้แชร์กันต่อไปผมไม่ห่วงวิชาครับ บ๊ายบายครับผม